กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2556 ค่ะ อยู่กับธนวรรณ ปันทชนนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ มีความผันผวนสูงเหลือเกิน เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นเส้นเด็กไทย มีการปรับฐานลงไปประมาณ 10 จุดในช่วงวันสุดท้ายของการทำการนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะมีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานานะคะว่าเซ็ตเด็กนั้นมีโอกาสที่จะพักฐานในระยะสั้นไหมแต่ว่าการพักนั้นถ้าหากว่าไม่หลุดระดับ 1,570 จุดนะคะก็ไม่น่าจะลงลึกสักเท่าไหร่ค่ะทันทีที่เปิดทำการซื้อขายในช่วงเช้าวันนี้เส้นเด็กไทยเปิดกระโดดบวกกว่า 10 จุดนะคะหลังจากนั้นค่ะย่อตัวลงไป ลดช่วงบวกนะคะแล้วก็สลับลบสลับบวกสุดท้ายแล้วในปิดครึ่งเที่ยงบวกขึ้นมาได้ 13.10 จุดค่ะ ยืนที่ 1,592.05 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ใช้ได้ค่ะ 23,490 ล้านบาทค่ะ ส่วนตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะก็ปรากฏว่าอยู่ในแดนลบค่ะ MAI ลงไป 0.67 จุดนะคะยืนที่ 500.25 จุดมูลค่าการซื้อขาย 860 ล้านบาทค่ะ มาดู10อันดับหลักทรัพย์กันหน่อยนะผู้ชมมีตัวไหนกันบ้างตัวแรกเป็นตัวของ CPL ขึ้นหมาย XD นะคะตัวของ CPL นั้นจ่ายปันผล 90 สตางค์ค่ะ บวกขึ้นมาประมาณ 50 ตังค์นะคะยืนที่ 42 บาทถ้วนค่ะตามติดมาด้วยหุ้นของ InTouch นะคะ InTouch ลงไป 50 สตางค์ค่ะยืนที่ 84 บาท 75 สตางค์ส่วน Advance นะคะตัวแม่บวกขึ้นมา 4 บาทนะคะยืนที่ 270 บาท ตามติดมาด้วยหุ้นของธนาคารกรุงเทพค่ะ BBL นะคะบวก 4 บาทค่ะยืนที่ 226 บาทถ้วน ส่วนตัวของ Jasmine มีการประกาศกำไรในช่วงไตรมาสที่ 1 นะคะอยู่ที่ 775 ล้านบาทโตขึ้น 82% จากปีก่อนก็เลยทำให้ราคานั้นปรับตัวขึ้นมาเกือบๆ 2% ค่ะยืนที่ 8 บาท 5 สตางค์นะคะส่วนตัวของ BTS นะคะก็ย่อแล้วย่ออีกนะคะลงไปอีก 10 ตังค์ค่ะ 8 บาท 45 สตางค์ สยามฟิวเจอร์นะคะบวกขึ้นมา 3% ค่ะ 10 บาท 10 สตางค์ค่ะส่วนสผ.บวกขึ้นมา 2 บาท 50 สตางค์ยืนที่ 155 บาท 50 สตางค์ตัวของทรูย่อตัวลงไป 5 สตางค์นะคะ8 บาท 45 สตางค์แล้วก็แสนสิริค่ะแสนสิริลงไป 8 ตังค์นะคะยืนที่ 4 บาท 10 สตางค์ค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยกรอบของฝั่งสหรัฐอเมริกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากรอบก็ค่อนข้างจะไซด์เวย์นะคะยังไม่มีข่าวใหม่อะไรที่เป็นข่าวดีสนับสนุนมากนัก ล่าสุดฟิวเจอร์ลงไป 8 จุดสำหรับดาวโจนส์นะคะ NASDAQ ลงไปเล็กน้อยค่ะ S&P ลงไปเล็กน้อยเช่นกันนะคะมาดูฝากฝั่งของยุโรปกันบ้างค่ะฟิวเจอร์ฟุตซี่ลอนดอนบวก 9 ที่เหลือลงหมดเลยนะคะส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ที่แรงหน่อยก็เป็นนิกเกอิโตเกียวค่ะบวกขึ้นมา 466 จุด ตามติดมาด้วยสิงคโปร์บวก 12 จุดนะคะฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 37 จุดค่ะเวสไต้หวันลงไป 5 จุดอินโดนีเซียบวก 38 จุด มาเลเซียบวก 15 จุดและโซลลงไป 8 จุดค่ะ ทิศทางของค่าเงินบาทไทยเปิดตลาดในช่วงเช้านี้นะคะเปิดที่ 29 บาท 58 สตางค์ถึง 60 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะจากระดับ 29 บาท 62 สตางค์ ถึง 64 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะนี่เป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะพาคุณผู้ชมมาดูข่าวคราวในแวดวงตลาดทุนกันบ้างนะคะจะมีการเปิดหุ้น IPO ที่กำลังจะทยอยเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นของบ้านเรานะคะวันนี้เป็นคิวของโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะว่ามีการแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อที่จะเตรียมเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยล่าสุดค่ะ หุ้นของโรงพยาบาลจุฬารัตน์จะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะในช่วงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะโดยใช้ชื่อว่าบริษัทโรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดมหาชนหรือตัวย่อ CHG นั่นเองนะคะการขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้เป็นการขายครั้งแรกของโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะกำหนดราคาหุ้น IPO ไว้ที่ 6.30 บาทค่ะจะมีการเสนอขาย IPO จำนวน220 ล้านหุ้นนะคะมูลค่าหุ้นที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาทค่ะโดยจะมีการกระจายให้กับนักลงทุนทั่วไป 40% นักลงทุนสถาบัน 60% นะคะโดยหุ้นจำนวน IPO 220 ล้านหุ้นนั้นคิดเป็น 20% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของบริษัทและจะมีการเปิดให้จองซื้อในวันที่ 8-10 พฤษภาคมนี้และจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์กำพล พัสสินนะคะประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดบอกว่าการปรับราคาหุ้น IPO ที่ 6.30 บาทนั้นถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะคะเพราะว่าพื้นฐานของบริษัทนั้นแข็งแกร่งแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องค่ะคาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนทั่วไปแล้วก็นักลงทุนสถาบันนะคะการระดมเงินในครั้งนี้จะนำเงินที่ระดมมาจากตลาดหลักทรัพย์นั้นเพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการทางการแพทย์เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นการขยายโรงพยาบาลของจุฬารัตน์3โรงพยาบาล ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์3แล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์9รวมถึงโรงพยาบาลจุฬารัตน์11ด้วยแล้วก็จะมีการรองรับเพิ่มศูนย์การให้บริการแพทย์เฉพาะทางอย่างเช่นศูนย์การให้บริการด้านมะเร็งเต้านมทางเดินหาแล้วก็คลินิกด้านพัฒนาการนะคะก็ถือว่า เป็นหุ้นอีกตัวนะคะที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเราในช่วงกลางเดือนนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะเขียวยกแผงวันนี้นะคะเป็นวันแรกของการทำการสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำค่ะพักสักครู่ค่ะ